สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto World รายการที่จะพาคุณไปโลดแล่นในวงการยานยนต์ พร้อมกับเรื่องราวดีๆสำหรับคนรักรถยนต์ค่ะ เรามีนัดกันที่นี่นะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่าย2โมง5นาทีที่ช่อง 5 HD กดหมายเลข1ค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีเรื่องตื่นเต้นเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเทปนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมร่วมกับทาง Isuzu นะคะ เรายังอยู่กันที่สนาม ISUZU 4x4 Land ค่ะ กับการทดสอบสมรรถนะรถยนต์ 4 Wheel Drive นะคะ เอาเป็นว่าสถานีนี้เป็นสถานีที่ 7 แล้วจะตื่นเต้นสักแค่ไหนไปติดตามชมกันค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
สำหรับสถานีนี้เป็นสถานีที่เท่าไหร่ครับพี่
7ครับสถานีที่ 7 ครับสุดท้ายแล้วครับ
เรียกว่าสถานี
สะอึกเอียงวัดใจสะอึกเอียงวัดใจเพราะฉะนั้นแสดงว่าตลอดทางขับก็คือ อาการเหมือนสะอึกคือกระเทือนตลอด
อืม
อาการสะเทือนตลอดเวลานะครับ
ครับผม
จุดต่อมาคือเรื่องของความเอียงที่ เราต้องท้าแรงโน้มถ่วงแล้วก็ขับไปบนทางเอียงอย่างมั่นใจปลอดภัยเพราะฉะนั้นการขับบนทางที่สะเทือนก็ต้องมีอัตราเร่งคงที่ 2 คือถ้าเอียงแล้วถูกต้องก็คือต้องใช้กระจกมองข้างซ้ายขวาที่ก้มต่ำมองเห็นทิศทางรถยนต์
ครับผม อืม
แล้วก็ไปได้อย่างถูกต้องนะครับ
ครับผมสำคัญเลยนะกระจกต้องมองต่ำลงมา
ครับ ก้มต่ำเลยครับใช่ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เกียร์ slow 4L นะครับแล้วก็ใช้เกียร์เดินหน้าในตำแหน่ง Revtronic เบอร์ 1ช่วงที่ขึ้นก็จะไม่เห็นด้านหน้ารถ
ครับผม
ช่วงเอียงไปแล้วก็ไม่เห็นด้านหน้ารถเพราะฉะนั้นกระจกมองข้างเต็มๆครับแล้วก็คนขับสามารถที่จะใช้ด้านขวาที่เป็นมุมแคบเนี่ยมองลอดระหว่างกระจกมองข้างกับตัวประตูจะได้เช็คได้ว่าเรามาตรงทางแล้วก็ระยะห่างได้หรือไม่ ลองสังเกตกระจกมองข้างซ้ายดูสิครับเห็นไหมครับว่าเรามาตามโค้งแล้วก็ตรงตามเส้นทางเป๊ะๆ
ครับ
ถ้าเราไม่ปรับกระจกก้มต่ำลงเราจะไม่เห็นตรงนี้เลย
ใช่
นะครับ
ถ้าเป็นกระจกปกติก็
ครับ
มองไปฟ้าเลย
ถ้าเป็นมุมมองปกติก็จะเห็นท้องฟ้าเลย ขาลงครับสังเกต มีการดักเป็นหลุมไว้แล้วก็ให้เห็นว่า Engine Brake ทำงานได้อย่างดีนะครับ
อันนี้คือเป็นอุปสรรคแรกที่เราผ่านมา
ตั้งใจทำให้เป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นพื้นแห้ง
อันนี้คือ ทางแห้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเหมือน
แต่ตรงนี้เรากำลังผ่านลำธารอีกครั้งหนึ่ง
อืมฮึ
พอผ่านลำธารเสร็จช่วงล่างน้ำมากับยางทุกอย่างครบพอไปปีนอีกครั้งก็จะมีทั้งก้อนหินแล้วก็เศษดินติดมาด้วย
ครับ เพราะเป็นเหมือนกับเป็นอีก feel หนึ่ง
ใช่ครับ
เอียงวัดใจเหมือนกัน
อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่คือโรงเรียนฝึกขับการใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อที่แบบขับได้อย่างถูกต้องปลอดภัยเพราะฉะนั้นจำลองเส้นทางจากธรรมชาติได้อย่างครบถ้วนแล้วก็
สถานี ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่มาฝึกที่นี่แล้วมั่นใจได้เลยครับว่าจะมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เอาไปพัฒนาใช้กับตัวเองได้อย่างดีนะครับ
ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความสำคัญของการขับรถ 4 Wheel ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับการขับรถ 4x4 ในทางที่เป็นทางลื่นทางเอียงเนี่ยอย่าพยายามฝืน อย่าพยายามเปิดองศารถยนต์ให้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นเอียงซ้ายอยู่เงี้ยครับ ถ้าเราหักขวามากขึ้นมากๆ จะเป็นการเปิดองศาให้รถเอียงมากขึ้นยิ่งอันตราย
ครับ
ยิ่งเร่งมากแทนที่รถจะไปข้างหน้าแต่ก็คือเป็นการตะกุยให้ล้อหมุนฟรี
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเป็นข้อมูลครับว่าเทคนิคพวกนี้สำคัญ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนั้นก็เป็นบริษัทรถยนต์
ครับ
ที่เป็นปิกอัพยี่ห้อแรก ผลิตรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นในประเทศก็ยี่ห้อแรก
ครับ
มีสนามรถขับเคลื่อนสี่ล้อในประเทศไทยก็คือตั้งแต่ปีคศ 1993 ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็มาใช้ที่นี่นะครับก็คือสนาม Isuzu 4x4 Land แห่งใหม่ที่ปทุมธานีก็คือคศ 2018 1920 เพราะฉะนั้นปีนี้ปีที่ 3 ที่นี่
ครับผม
เราก็คาดหวังว่าการที่จะมีผลิตภัณฑ์ออกไปหาลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าได้รู้จักผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็ใช้ได้เป็นใช้ได้อย่างปลอดภัยมั่นใจ ก็ต้องมีการฝึกมีการเรียนรู้
ครับผม
ที่นี่ก็คือยินดีต้อนรับนะครับ ก็คือลูกค้า Isuzu ท่านที่สนใจในเรื่องของการขับ
ครับ
หรือลูกค้าท่านที่ไม่ใช่เจ้าของรถยนต์ Isuzu แต่อยากรู้วิธีการขับโดยขับรถยนต์ Isuzu ที่นี่ยินดีต้อนรับครับ
ต้อนรับบุคคลทั่วไป
ใช่ครับ
วันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
และโอกาสหน้าจะมีอะไรดีๆกับทาง Isuzu มาฝากติดตามชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564
Super Ladder บันไดอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนได้ถึง 14 รูปแบบ พับเก็บได้ถึง 4 ท่อน ช่วยประหยัดพื้นที่
Super Ladder สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่ว่าจะใช้ภายในบ้านหรือภายนอกบ้าน เพียงปรับเป็นรูปวายคว่ำแบบนี้ก็สามารถวางคร่อมเฟอร์นิเจอร์ได้โดยที่ไม่ต้องยกหลบเลยค่ะ
แม้ในจุดที่ยากลำบากก็เข้าถึงได้ สามารถปรับรูปแบบให้เอื้อกับการทำงานของคุณได้อย่างดี
ด้วยโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรง สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 คนได้สบายๆเลยค่ะ
รองรับน้ำหนักได้สูงถึง 120 กิโลกรัมครับ
กางออกก็กลายเป็นบันไดขนาดใหญ่ยาวกว่า 3 เมตรเลยค่ะ
จะกางเป็นนั่งร้านก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ทาสีของคุณอีกด้วยแหละครับ
Super Ladder มีน้ำหนักที่พอเหมาะสามารถเคลื่อนย้ายตัวคนเดียวได้อย่างสบายเลยค่ะ
ผลิตจากอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานและไม่เป็นสนิม
สะดวกสบายมากเลยครับ ช่วยงานช่างสีอย่างผมได้มากเลยทำเป็นนั่งร้านแบบนี้ได้ วางของได้ไม่ต้องขึ้นลงหลายรอบ ดีมากเลยครับ
อลูมิเนียมหนา แข็งแรง ปรับได้หลากหลาย โดนน้ำก็ไม่ขึ้นสนิม
มาแล้วครับกับบันไดประจำตระกูล บันไดตัวนี้สามารถปรับได้ถึง 14 รูปแบบเลย แข็งแรงมากเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยนะฮะไม่เป็นสนิมเคลื่อนย้ายก็สะดวกอีกด้วยนะจ๊ะ
คือบันไดดีๆ ต้องมีติดบ้านไว้ แล้ววันนี้ราคาดีไม่พอของแถมก็มาเพียบเลยค่ะ
อ่ะ
สามารถเป็นเจ้าของบันไดอลูมิเนียมอเนกประสงค์ปรับได้ 14 รูปแบบนะ Super Ladder ปกติราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่
อืม
7,990 บาท คุณจะได้ชุดแผ่นรองเป็นเพจเป็นอลูมิเนียมอย่างดีแผ่นรองนะคะ
อืม
เป็นฐานเวลาเราไปยืนเนี่ยก็ยืนได้สบาย รวมไปถึงสายยางค่ะ Wonder Horse รวมทั้งหมดราคาเต็มๆ 8,980 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่าย ลดราคาพิเศษ 2,990 บาท
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 โทรตอนนี้ที่ 02 666 0023
และอย่าลืม add ไลน์ TV Direct @TVDirect กันด้วยนะคะ
ทีวีไดเรกชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
ช่วงที่ 2 ของรายการ Auto World มีข่าวดีให้ติดตามชมกันเยอะมากนะคะ และวันนี้ค่ะ BMW Thailand แถลงนโยบายประจำปี 2564 แล้วเรียบร้อย รวมถึงจะมีข่าวดีในวงการยานยนต์อะไรให้ติดตามชมกันบ้าง ไปชมกันในช่วงนี้ค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
BMW Group ประเทศไทยได้ดำเนินธุรกิจด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งสู่อนาคตมาโดยตลอดในทุกระดับนะคะ และสำหรับปี 2563 ที่ผ่านมา วิสัยทัศน์นี้ก็ได้นำพาให้ฟันฝ่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมากมายมาได้ค่ะ ไม่ว่าจะด้วยการมอบประสบการณ์ดิจิทัลที่ครบครันมากขึ้น หรือความมุ่งมั่นที่จะเติมเต็มทุกความต้องการในโลกยานยนต์สำหรับทั้งปัจจุบันและอนาคต ด้วยทางเลือกที่หลากหลายจากแนวคิด Power of Choice ซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะ BMW Group ประเทศไทย สามารถขยายส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มรถยนต์พรีเมียมมาที่ 51.2% ค่ะ ด้วยยอดการส่งมอบรถยนต์ BMW และ Mini รวม 12,426 คัน ทำให้บริษัทนั้นก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งใน segment ดังกล่าวค่ะ นอกจากนี้ส่วนแบ่งการตลาดพรีเมียมที่เติบโตขึ้น ยังนับเป็นสถิติอัตราเติบโตสูงสุดในเครือข่ายของ BMW Group ทั่วโลกอีกด้วย สำหรับปี 2564 นี้นะคะ BMW Group ยังคงรุดหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อต่อยอดความสำเร็จในฐานะผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์พรีเมียม ด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เร้าใจ และสะดุดตายิ่งกว่าเดิม ทั้งยังเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าอย่างทั่วถึงทุกความต้องการ นับตั้งแต่ที่สุดของความหรูหรา ความสง่างาม ในสไตล์สปอร์ต จนไปถึงความตื่นตาตื่นใจจากสนามแข่ง และความเพลิดเพลินจากการดื่มด่ำบรรยากาศของทุกการเดินทาง นอกจากนี้นะคะ ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ เพื่อสานต่อนวัตกรรมมากมายที่เกิดขึ้นจากการปรับตัว รับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ ให้ครอบคลุมหลากหลายความสนใจของกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ การขับเคลื่อนนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของ BMW Group ทั่วโลกนะคะ ยังคงเดินหน้าต่อไปเช่นเดียวกับในประเทศไทย ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบอย่าง Mini Cooper SE ในปีที่ผ่านมา พร้อมด้วยรถยนต์ PHEV อีก 4 รุ่นค่ะ ในตระกูลซีรีส์ 3 ซีรีส์ 7 X3 และ X5 ขณะที่เครือข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะ Charge Now ก็มีจำนวนหัวจ่ายเพิ่มขึ้นเป็น 111 หัวจ่ายใน 67 จุดบริการทั่วประเทศค่ะ ด้านการผลิต BMW Group Manufacturing ประเทศไทย สามารถต้านทานแรงกดดันจากสภาพตลาดรถยนต์โดยรวม รวมถึงสถานการณ์ที่พลิกผันในห่วงโซ่อุปทานของชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยยอดการประกอบรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ BMW รวมกว่า 32,052 คันค่ะ เพิ่มขึ้น 0.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะคะ ด้าน BMW Financial Service ประเทศไทย ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ด้วยสถิติใหม่ในหลายด้านตลอดปีที่ผ่านมา มีทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ หลากหลายรุ่น ครอบคลุมตั้งแต่รถยนต์อเนกประสงค์ SAV สุดหรู ไปจนถึงมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์สุดคลาสสิกเลยล่ะค่ะ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แนะนำ Eco Car Hatchback Yaris และ Eco Car ซีดานยอดนิยม ATIV รุ่นพิเศษ Play Limited Edition ด้วยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความคุ้มค่าและสมรรถนะการขับขี่คล่องตัว หลังจากการแนะนำรุ่นปรับปรุงโฉมใหม่เมื่อปีที่ผ่านมา ยังคงได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อต่อยอดความสำเร็จดังกล่าว โตโยต้าจึงได้เปิดตัว Yaris และ ATIV รุ่นพิเศษ Play Limited Edition ภายใต้แนวคิดในการสื่อสาร This is what we play Play แบบที่เป็นเรา เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจในรถยนต์อีโคคาร์มากขึ้น ผ่านการทำความเข้าใจในรูปแบบไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความพิเศษทั้งด้านการออกแบบให้มีดีไซน์ที่โดดเด่นสะดุดตาทั้งภายนอกและภายใน เพิ่มฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ ตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มลูกเล่นด้วยการตกแต่งภายในห้องโดยสารให้มีดีไซน์พรีเมียม โดดเด่น พร้อมโทนสีใหม่ Dark Mulberry และเบาะหนังสี two-tone ขาวดำตกแต่งด้วยด้ายสี Dark Mulberry พร้อมเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 กระจกหน้า Acoustic Glass แบบช่วยดูดซับพลังงานความร้อน สะดวกยิ่งกว่าด้วย Trunk Organizer ที่จัดเก็บสัมภาระท้ายรถ เพิ่มความมั่นใจเมื่อจอดรถกับกล้องมองรอบคัน Panoramic View Motor เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับผู้ขับขี่และรถให้สนุกกับไลฟ์สไตล์โดยแอปพลิเคชัน Play Connect Car Telemetric เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้ชีวิต Yaris และ Ativ รุ่นพิเศษ Play Limited Edition มีจำนวนจำกัดเพียง 1,500 คันเท่านั้นนะคะ จากความสำเร็จในการพัฒนาเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบแรงดันลบเมื่อปีที่ผ่านมา ทีมวิศวกรของ Honda ยังคงเดินหน้าคิดต่อยอดการพัฒนา เพื่อช่วยเหลือสังคมไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ จนได้ริเริ่มพัฒนาโดยอ้างอิงต้นแบบหน้ากากแรงดันลบของวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมือง มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และในวันนี้สามารถพัฒนานวัตกรรมหน้ากากแรงดันลบและบวกได้สำเร็จแล้วค่ะ โดยผลการทดสอบการรั่วซึมจากกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และการทดสอบการใช้งานแรงดันลบจากคณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ สามารถนำไปใช้งานทางการแพทย์ได้ มาในปีนี้กองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทย ภายใต้มูลนิธิฮอนด้าประเทศไทย ร่วมกับกลุ่มบริษัทฮอนด้าในประเทศไทย ได้ส่งมอบนวัตกรรมหน้ากากแรงดันลบและบวก ซึ่งเป็นหน้ากากทางการแพทย์ที่สามารถปรับการใช้งานได้2รูปแบบภายในชิ้นเดียวค่ะ โดยปรับเป็นแรงดันลบเพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และปรับเป็นแรงดันบวก เพื่อป้องกันช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์หายใจสะดวกเพื่อดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ได้นานยิ่งขึ้น พร้อมเครื่องพ่นฆ่าเชื้อจำนวน 100 เครื่อง มูลค่า 40 ล้านบาท ไปยังโรงพยาบาลใน 77 จังหวัดทั่วประเทศต่อไปค่ะ Honda รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พนักงานมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและทางกองทุน Honda เคียงข้างไทย พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทางกองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทย จะผนึกกำลังกับเครือข่ายผู้จำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเพื่อส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศต่อไป เพื่อช่วยเหลือ แบ่งปัน และสร้างความสุขให้คนไทยตลอดไปค่ะ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า 50 ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆ ตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทุกความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New MG HS PHEV Refinement
Life is a motivation. Step up All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X พร้อมโปรสุดแรงถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564
ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เราจะพาไปทดสอบสมรรถนะรถยนต์กันอีกเช่นเคย ครั้งนี้เป็นคิวของ Suzuki Swift คันใหม่คันสวยต้องบอกเลยนะคะว่านอกจากจะคันเล็กน่ารักโฉบเฉี่ยวเร้าใจแล้ว เส้นทางที่เราจะพาไปในวันนี้ค่ะ คือกรุงเทพมหานครที่เราคุ้นเคย บรรยากาศสนุกสนานจะแค่ไหนติดตามชมกันได้นะคะ
สวัสดีครับ
แก๊สโซฮอล์95 เต็มถัง
ใหม่เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์คืนความสะอาดเครื่องยนต์ให้รู้สึกเหมือนใหม่ ช่วยปกป้องเหนือขีดจำกัด ที่ PTT Station
แรงสุดขีด speed เร้าใจ วันนี้นะครับเราจะไปทำการทดสอบ New Suzuki Swift กับกรุงเทพมหานครว่าความคล่องตัวการบังคับ control กับสภาพการจราจรในกรุงเทพเมืองหลวงของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไรกับรายละเอียดตัวรถของ New Suzuki Swift เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้เราก็เคลื่อนตัวขบวนของ New Suzuki Swift นะครับ ออกจากร้านอาหารแถว ซอยประมวล ก็ใกล้ๆกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ K12M 4 สูบ 83 แรงม้า 108 นิวตันเมตร นั่นคือแรงบิดสูงสุดของเจ้าคันนี้ อัตราเร่งการส่งกำลังก็ยังคงที่เหมือนเดิมประหยัดน้ำมัน ก็ใน ที่ระยะเหยียบของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่เยาวราชนะครับ ก็คือเป็น เส้นทางในเมืองและมาดูการจราจรกับความคล่องตัวของ New Suzuki Swift คันนี้ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีระบบหัวฉีดคู่ก็คือ Dual Jet ที่ทำให้การ ฉีดของน้ำมันเชื้อเพลิงดีขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้น ตอนนี้เราก็มาถึง 747 คาเฟ่นะครับ ที่ถนนลาดกระบัง ซึ่งเราขับมาจากโรงแรมบัญญันทรี ถนนสาทร ความคล่องตัวของ New Suzuki Swift คันนี้ เยี่ยมครับ พวงมาลัย handling คมมาก เพราะเราขับจากตรงนั้นมาที่นี่ประมาณ 40 กว่าโล New Suzuki Swift นะครับ มีทั้งหมด 6 สีให้เลือก สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว สีเทา สีเทาดำ และสีดำ มาใน 2 รุ่น GL ในราคาที่ 557,000 บาท และคันนี้นะครับ รุ่น GLX ราคาเริ่มต้นที่ 629,000 บาท สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ New Suzuki Swift นะครับ ก็ไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ และอาทิตย์หน้ารายการ Auto World จะพาไปทดสอบทดลองขับรถรุ่นไหน ยี่ห้อใด อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน อย่าลืมติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆค่ะกับโชว์รูม MG กรุงเทพที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะใครจะแวะมาจองรถ MG ที่นี่ต้องมาชมคันสวยคันนี้เลยค่ะกับนี่ค่ะ MG ZS EV คันนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% แต่คันนี้ไม่ถึง 1 ล้าน คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าว้าวมากๆ และวันนี้กับโปรโมชั่นนะคะ ไปกันถึงที่บ้านเราติดตั้งให้เลยค่ะกับ MG Home Charger และที่สำคัญตอนนี้มีฟรีดาวน์ 0% ด้วย ใครสนใจจะแวะมาต้องมาที่นี่เลยนะคะ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ารายการของเรายังมีนัดกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมง 5 นาทีที่ช่อง 5 HD กดหมายเลข 1 กับรายการ Auto World และฝากไว้ด้วยนะคะกับ 2 ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ค่ะ แล้วก็รวมถึง Facebook Fanpage Search คำว่า Auto World ไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เรื่องราวดีๆกันได้นะคะ สัปดาห์นี้มีต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ